ยายมานั่งหิงแดดอ่อนๆ นะ สวัสดีตอนเช้ายาย <laughs> หนาวก่อ เย็นเนาะครับ เริ่มเย็นแล้วครับ เจ๊าเนาะ ยายมานั่งหิงแดดครับ หมอกลงนะครับนี่ ครับ นี่ครับ มีตึงเห็ดตะไคร้ครับ ตะไคร้ย่าง มีเห็ดระโงกเนาะครับ ระโงกขาว ตะไคร้จูม ตะไคร้บานครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เนี่ยนะครับ โทรมาอู้มาสอบถามกันได้ครับ อันนี้ตะไคร้ย่างครับเนาะ ครับ ใส่กล่องไว้เนาะ ครับ ตะไคร้ย่างเหลือบ่หลายแล้วครับ เหลือประมาณ 5 โลครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาจี่ข้าวเนาะ
<laughs> สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ อากาศกำลังเริ่มเย็นเนาะ
ครับ
มื้อนี้สาวน้อยก็จะจี่ข้าวกินกับบักบกคั่วจ้ะ
ครับ นะครับ
นี่จ้ะ
บกผ่าแล้วเนาะ
แล้วเราก็สิเอามาคั่ว
ครับ
กินดิบก็ได้จ้ะเนี่ย คั่วแล้วก็เอากินกับข้าวจี่เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม เดี๋ยวจี่ข้าวก่อนเนาะ แล้วก็
นี่ค่ะ
คั่วบักบกครับ มันมื่นเนาะ
ข้าวจี่เราก็สิทาไข่นำเด้อจ้ะ
ครับ
นี่มันสุกแน่แล้วก็เอามาจุ่มไข่ กับข้าวยามเช้าๆ ก่อนไปป่าเนาะ
ครับ
จ้ะ มันเหลืองก็เอาสิจุ่มไข่ไว้ถ้าย่าง เอากินกับบักบกคั่วคือสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ
มันๆ เนาะ จ้ะ ข้าวคั่วละมันหอมครับ
หน้าหนาวนั่งผิงไฟย่างไปนำนี่จ้ะนี่ ข้าวสุกแหน่จักหน่อยเราค่อยทาเนาะจ้ะนี่ ทาแบบเวลาย่างมันก็จะเหลืองๆ จังซี้จ้ะนี่ ข้าวเป็นสีม่วงเพราะบ่าวชัยนึ่งใส่ข้าวก่ำเด้อจ้ะ
ครับ ใส่ข้าวก่ำด้วยเนาะ ครับ
จ้า เวลานี้ย่างเหลือง
หอมครับเนาะ หอมไข่ด้วยเนาะ
จ้า
รอมันสุกเนาะ เดี๋ยวเราคั่วบักบกครับ บ่มื่นเนาะ บกผ่าใหม่ๆ ครับ
ตากแดดจักหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วก็เอามาคั่ว คั่วกินกับข้าวจักหน่อย
อ่ะ สุกแล้วครับ
นี่จ้ะ เหลืองกรอบแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเราก็คั่วบักบกไปกินมันจ้ะ อู้ ข้าวจี่หอมๆ เลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ อันนี้
ครับ
เหลืองสวย เดี๋ยวคั่วบกก่อนเนาะ จักคราว
เอาบักบกมาคั่วเนาะ
ค่ะ คั่วบกไปกินกับข้าวจี่เนาะวันนี้เนาะ
ครับ
มันเด้จ้ะบัดนี้
ตั้งไฟอ่อนๆ ครับ คั่ว เอาใส่เกลือครับเนาะ
เริ่มเหลืองแล้ว
ใส่เกลือตวยเนาะ เค็มๆ มันๆ ครับ เริ่มเหลืองแล้ว อ้าว ใกล้จะสุกแล้วเนาะ
เริ่มจะสุกแล้วจ้า
เหลืองแล้วครับ สุกแล้ว ครับ
มาจ้า กินข้าวนำกันบัดนี้มาเด้อ
ข้าวตัวยายเนอะ ยายกินตำมะเขือครับ
ตำมะเขือ
นี่ครับ
ข้าวจี่กับบักบกวางเนาะจ้ะเนาะ แกะหลายๆ ก่อน
อันนี้ยายตำมะเขือครับ
ยายชอบกินเมืองๆ วะ ตำมะเขือกับหมูนึ่งวะ
หมูนึ่งครับ กินง่ายๆ เนาะ ครับ
อ่ะ ซิมอันนี้กันเนาะ
ครับผม
นี่จ้ะ เอาวางเฮ็ดจังซี่
มักไผมักมันเนอะนะครับ ครับ
เพราะว่าเอากินกับข้าวมันแซ่บกว่าเนาะ ครับ บกเนาะ
มันดีครับ ลำก่อสะแนท <laughs> ลำๆ ครับ ยายตำมะเขือลำก่อยาย ลำก่อ ลำเนาะ
มันๆ หอมๆ
ครับ
หอมทั้งข้าวจี่
ครับ
หอมทั้งบักบก
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปสั้นๆ ครับ
จ้า
ครับผม
ใครสนใจบักบกก็ทักข้อความได้เด้อจ้า
ครับ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรโชว์หน้าจอให้เนาะ ครับผม
จ้า
ครับ ครับ
ทักไลน์ก็ได้เนาะ
ครับผม ครับ วันนี้ก็ลาพี่ลาน้องก่อนเนอะนะครับ กินข้าวกันก่อนเนาะ ครับผม
จ้า
ไปชมคลิปใหม่ๆ
ใครสนใจเห็ดก็ยังมีอยู่เด้อจ้าในตู้แช่
ครับ เห็ดก็ยังมีอยู่ครับเนอะ
จ้า เห็ด รอบสุดท้ายแล้วเนาะ
ตะไคร้ เห็ดระโงกเนาะ
จ้า
ครับ ครับผม ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ไปชมคลิปใหม่ๆ วันต่อไปเนอะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนอะนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า
เจ้า
กินข้าวด้วยกันครับ